ตอบคำถามนี้นะคะที่ถามว่าใช้ ทู เค กับสกัดเจล หนึ่ง สัปดาห์มันจะลอกดีไหม ก่อนอื่นนะคะมัน สิ่งที่เราต้องตอบก่อนว่ามันเป็นการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ซับซ้อนนะคะ เนื่องจากว่า ทู เค ก็เป็นสมุนไพรสกัดที่เร่งลอก และก็สกัดเจลก็เป็นสมุนไพรสกัดที่เร่งลอก ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณพี่ท่านนี้ได้รับการแนะนำจากไหนเนาะ แต่อยากจะบอกว่าถ้าจะรักษาแบบผลัดเซลล์ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ อย่าใช้ผลิตภัณฑ์ทับซ้อน เพราะว่าผลลัพธ์มันก็คือจะหน้าแดงอย่างเดียวอย่างที่แจ้งมานะคะว่าแดงมากๆ ดังนั้นถ้าวันนี้เราเป็นคนที่ผิวมันและมีปัญหาฝ้าหนาหรือสิวสิวเยอะหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือให้เลือก ทู เค ไปเลย สังเกตไหมเวลาเลิฟแนะนำเนี่ยเลิฟจะแนะนำแค่ ทู เค อย่างเดียวเลย เพราะ ทู เค มันปิดจ็อบได้เลยค่ะอ่ะ ดังนั้นนะคะไปเลือกก่อนว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเนาะ ส่วนอันที่สองเนี่ยถามว่าถ้าใช้สองอย่างเนี่ยมันจะลอกดีไหมเลิฟเลยบอกว่ามันจะไม่ค่อยลอกมันจะทำให้หน้ากระด้าง ผิวชั้นบนอ่ะมันจะกระด้าง และมันจะไม่ผลัดเซลล์ในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบที่แท้จริงนะคะ ไปเลือกมาก่อนอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ส่วนแดงมากๆเนี่ย น่าจะเป็นถึงขั้นผิวกระด้างแล้วค่ะ ก็คือแดงอย่างเดียว แล้วไม่ลอกค่อนข้างแห้ง แล้วรู้สึก ผิวกระด้างเราจะบอกยังไงดีล่ะ <laughs> เอาบอกไม่ถูกเนาะ แต่เอาง่ายๆเนาะ ไปตัดสินใจตัดอย่างใดอย่างหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์ใช้ผ่านมาแล้วก็จริง แต่ว่าเราสามารถเบรกได้ทัน อาจจะหยุดใช้ครีม ผลัดเซลล์ผิวพร้อมกับสมุนไพรสกัดสักหนึ่งสัปสักประมาณสาม สามวัน เราพูดผิดนะ สักสามวันแล้วค่อยกลับมาใช้ใหม่ และเลือกสกัดอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเนาะ ใช้และจะเห็นผลดีนะคะ ส่วนถามว่าต้องลงครีมเท่าไหร่ถึงจะลอกเยอะเนี่ย อันนี้เลิฟไม่ทราบว่าใช้ครีมอะไรที่ควบคู่กันไปด้วยเนาะ ถ้าสมมุติว่าใช้เป็นตัวสมุนไพรสกัดควบคู่กับตัวรักษาฝ้าใช้ร่วมกันแล้วมันจะลอกและเห็นผล แต่ถ้าใช้สมุนไพรสกัดไปควบคู่กับครีมตัวอื่น มีบำรุง มีกันแดด มีอื่นนานาเนาะ ตรงนี้เราก็จะตอบไม่ได้ว่าจะสามารถทำให้หน้าลอกได้เยอะหรือเปล่า ไปเช็คผลิตภัณฑ์ของตัวเองก่อนเนาะว่ามีความ เอ่อ ทั้งเซตเนี่ย ครบไหมที่จะผลัดเซลล์ ไม่ว่าจะสิวหรือฝ้าก็ตามเนาะ ไปเช็คผลิตภัณฑ์ ไปตัดครีมออก เลือกไปเลยค่ะว่าจะเอาเจล ทู เค จะเอาสกัดเจล หรือจะเอาสกัด ทู เค อย่างใดอย่างหนึ่ง และจะเห็นผลนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับคนที่ยัง เอ่อ สับสนในเรื่องของการใช้วิธีการรักษาที่เห็นผล วิธีการรักษาที่เป็นจริง เห็นผลประหยัดเงิน แนะนำนะคะ ทักมาปรึกษาเลิฟได้เลยค่ะ เลิฟยินดีแนะนำเพื่อนๆทุกคนจนกว่าประสบความสำเร็จในการรักษาด้วยความจริงใจแล้ว เลิฟยินดีที่จะ ดูแลจนถึงขั้นตอนสุดท้ายของการรักษาเลยค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน